ใจกูไม่เลิกนี่
ชีวิตมึงคิดแต่ตอนนี้ไง อนาคตมึงไปทำไรอ่ะ ไอ้เรื่องไม่มีอนาคต
เออไอเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่
ทำไมพวกเธอถึงต่อยกัน เมื่อกี้ก็เพิ่งต่อยกันไป ถ้าเธอเป็นอย่างนี้ ครูจะหักคะแนนความประพฤติแล้วนะคะ แล้วอย่าให้ต้องให้เตือนกันหลายรอบ คิดว่าที่ทำอยู่อ่ะ มันแก้ปัญหาได้เหรอคะ
มันด่าผมก่อนนะครับครู
อ้าวเอาแล้วเธอไปด่าอะไรเขา
ไม่ครับไม่ได้ด่าขนาดนั้นเลย
ไม่ได้ด่าขนาดนั้น
มันด่าว่าผมไม่มีพ่อไม่มีแม่ครับ
แล้วด่า ไม่มีพ่อไม่มีแม่ แล้ว
ก็เรื่องจริงไหมครับ
เรื่องจริงหรือเปล่า ต่อให้มันเป็นเรื่องจริงหรือมันเป็นเรื่องไม่จริง มันคือเรื่องที่เราสมควรจะเอามาล้อเล่นกันหรือเปล่า
ได้เรียนที่ไหนเลยลูก
อาจจะปัดจงกล้า
นี่เอาไปเลยนะ ข้างบนเบอร์ปอมึง น่าจะติดต่อไม่ได้เลยกับปูไม่โทรมาเลยถ้ามึงมีโอกาสอย่างว่าปบ แล้วคอยตามเอาเอง แต่ไงนี่ แม่ที่ ถ้าก็ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ก็คงสู้กับปอแม่คงใจปอบกันเนี่ย
ครับ
แต่ปูนี่อยู่กับมึงตลอดนะ ปูไปไหน
ครับ
จะคอยมึงรับความเร็จ ตั้งใจเรียน
ครับผม
ให้จบตาม
มาตั้งใจเรียนครับ
เวรกรรมมึงกับกูปอบ เอา เดี๋ยวปูไปทำงาน
โอ้สวัสดีครับ เรียนจบแล้วครับโอ้ ตึงมุมหมายแล้วมาอยู่บางปูต้องดำมัน หลังจากนี้ผมไม่ต้องทำงานนักนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเมียเอง หลังจากนี้ผมก็ต้องโบเองนะครับ ผมไม่ต้องเหนื่อยเลยครับ ผมจะเลี้ยงโบเอง จะตอบแทนที่โบเลี้ยงผมมานะครับ